ใครอยากรู้ว่าชาตุนอะไรเพื่อสุขภาพบ้างคะ ตามมาดูเลยค่ะ น้ำมะกรูดผสมน้ำผึ้งชันโรงครูก้อยค่ะ น้ำมะกรูดครูก้อยเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากๆ ไม่เหมือนน้ำมะกรูดทั่วไปที่ชาเคยดื่มเลยนะคะ คือเขาจะมีรสชาติแบบหวานอมเปรี้ยวอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะเขาคั้นมาจากผลมะกรูดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีการใส่หัวเชื้อใดๆเลยนะคะ น้ำมะกรูดตัวนี้เนี่ยนะคะ มีวิตามินซีที่สูงมากๆ จัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ซึ่งเหมาะกับผู้หญิงที่เตรียมตัวกำลังจะตั้งครรภ์นะคะ ใครอยากตุนน้ำมะกรูดครูก้อยไว้ดื่มแบบชาเนี่ยไปสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ